อ่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะ จะมาสอน สอนใช้ในระบบการกินดอกเบี้ยนะฮะของ ของเหรียญ BNB นะครับ ที่เป็นเหรียญใน Binance นะฮะ ก็คือนะฮะผมได้ถอนเหรียญอ่าดอลลาร์มานะครับ ยี่สิบเจ็ด ดอลนะฮะ จากอ่าทางเว็บไซต์ Sunwest นะฮะ ก็เป็นเว็บลงทุนนะฮะ ก็รู้สึกเหมือนตอนนี้จะมีแจก สาม ดอลลาร์นะครับ ก็เข้าไปเข้าไปดูกันได้นะลองสมัครดูนะครับ ประมาณ สอง ชั่วโมงนะฮะยอดจะเข้านะ แต่ผมได้มาตอนที่มันแจก สาม ดอลนะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ลองสมัครกันดูนะฮะ แต่ผมแปลกใจตรงที่ว่าบางคนได้บางคนไม่ได้นะฮะ ก็ต้องเข้ามาเช็คดูกันด้วยนะครับ ก็ นี่ฮะ ช่วงแรกๆที่ผมแชร์นี่นะฮะก็จะมีคนได้ฟรีนะครับ ก็เนี่ยยอดน้อยๆประมาณเนี้ยก็คือ ก็คือเอ่อคนที่นะฮะคนที่ได้เหรียญฟรีนะครับ ที่จริงอ่ะมันจะได้ สามจุดห้าสอง ดอลลาร์นะฮะ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นคนที่กดทุกวันกับไม่ทุกวันนะฮะก็ นี่นะฮะก็มี สามจุดหก สามจุดหก สามจุดหกเจ็ด สี่จุดศูนย์ห้า นะฮะ ก็วิธีการเล่นนะครับ เติมเงินเข้ามานะฮะผ่านตรงนี้นะฮะการฝากเงินนะครับ ตัวนี้ผมเติมเข้ามา ที่ สิบหก ดอลลาร์นะครับติดเจ็ดร้อยนะแต่สามดอลตัวนี้มันแจกฟรีนะฮะ อ่าไม่ใช่แจกฟรีไอ้ สามดอลนี้ผมก็เติมมาเหมือนกันนะผมเติมมาประมาณเจ็ดร้อยนะครับรวมๆนะ ส่วนตัวนี้นะฮะเหรียญโซล่ามันจะแจกเป็นเหรียญโซล่าครับตัวนี้นะฮะเก้าเก้าเก้านะฮะ แล้วเราก็ convert เหรียญนะฮะ convert เหรียญโซล่ามาเป็น ยู เอส ดี ได้นะฮะ มันจะมีตัวนี้ convert นะฮะ ซึ่งก็มาสมัครกันดูได้นะครับวิธีการเล่นก็ไม่ยากนะฮะก็จะบอกค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ ก็กดเริ่มนะครับสิบครั้ง กดตัวนี้นะฮะสิบครั้งแล้วก็สั่งคำสั่งซื้อนะฮะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยเติมมาเล่นใหม่นะครับเว็บนี้นะฮะ ถอนได้ทุกอ่า ทุกห้าวันหลังจากที่เติมไปนะครับ ต้องทำกำไรห้าวันนะฮะแล้วก็ถ้าเราถอน ถ้าเราถอนในเจ็ดวันอีกครั้งหนึ่งเราจะโดนหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนค่าถอนทุกครั้งเหมือนจะมี สามสิบ บาทนะครับถ้าถอนเป็นเหรียญ USDT นะฮะ ก็เป็นระบบ อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อเหรียญนะฮะสมมุติผมอยากได้ BNB มานะครับผมจะเอา BNB มา stake นะครับ พิมพ์ไปนะครับ BNB นะฮะ USDT นะครับตัวนี้นะฮะด้านบนปึ๊บกดไปนะฮะ มันจะมีคำว่าซื้อนะฮะกดซื้อนะฮะ ใส่จำนวนนะตอนนี้จะบอกจำนวนที่มีนะ ตัวนี้นะฮะ ผมถอนมาที่ ยี่สิบแปด ดอลลาร์เข้ามาที่ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับตัวนี้นะ เป็นประวัติการถอนของผมนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็ ส่วนไอ้นี่นะฮะส่วนการ stake นะครับ ก็เข้ามาที่คำว่า more นะฮะ นี่นะฮะ staking ก็เลื่อนหาดูนะครับว่ามีเหรียญ BNB หรือเปล่านะฮะ อ่า มีนะครับตัวนี้นะ ดอกเบี้ย ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ stake สามสิบ วันนะจำนวนการล็อกขั้นต่ำ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ วิธีการดูยอดนะครับ มาที่กระเป๋าเงินนะฮะ ยอด spot นี่คือยอดที่เราสามารถยุ่งด้วยได้นะฮะ นี่นะฮะ แต่ว่าผมเอามาออมเอาไว้อยู่อีก ศูนย์จุดสี่ นะครับ น่าจะพอดีนะ BNB โวตัวนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกปะนะ ผมไม่ค่อยแข็งภาษานะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะถอนออกมานะครับ มันก็จะไปรวมที่นะฮะ ไปรวมที่ยอด spot นะครับ อ่า มาแล้วนะครับ ก็มี หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า มาที่การ staking นะครับ ก็ได้ดอกเบี้ยเป็นเหรียญเพิ่มทุกวันนะ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ผมค่อนข้างชอบนะฮะตัวนี้ หมดนะครับ สำหรับ เก้าสิบ วันกับ หกสิบ วันนะ ยิ่งล็อกนานก็ยิ่งได้ดอกเบี้ยเยอะนะฮะ นี่นะครับ เรียบร้อยนะฮะ เราก็ล็อกไปนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ล็อกเหรียญเอาไว้นะ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็รอนะฮะ ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ดอกเบี้ยก็จะเข้ามาที่กระเป๋าของเรานะฮะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการ การ stake นะฮะ อ่ะ ยอดก็เข้าไปอยู่ที่ earn แล้วนะฮะ ตัวนี้นะครับ ดอกเบี้ยต่อปีเนี่ย เยอะกว่าธนาคารเยอะมากนะฮะ ห้าจุดแปดหก นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนไอ้ส่วนตัวเนี้ยคือมันจะเพิ่มจำนวนเหรียญของเราให้มากขึ้นนะฮะ แล้วก็เราจะได้ตอนหนึ่งก็คือ ถ้าเหรียญราคาขึ้นเราก็จะได้มากขึ้นอีกนะฮะ ก็ได้สองต่อเลยนะครับ ก็เป็นข้อดีอีกครับของทางตรงนี้นะฮะ ส่วนใครที่ยังไม่มี Binance นะฮะ อ่ะ ก็สมัคร Sunvest ไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เล่น Sunvest ไปนะครับ ส่วนใครไม่มี Binance สมัครได้เลยนะครับ ยังไม่ต้อง เค วาย ซี ก็สามารถฝากถอนเหรียญได้นะฮะ แค่ยังไม่สามารถซื้อขาย พี ทู พี เป็นเงิน เป็นเงินบาทไทยได้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าใช้เก็บเงินได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ยืนยันตัวตนเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้นะมันขึ้นว่าล้มเหลวนะ สังเกตที่การยืนยันตัวตนผมนะ ประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับใครสนใจก็สมัครเข้ามากันได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์กระเป๋ากับลิงก์เว็บ Sunvest ไว้ให้นะฮะ ก็ Sunvest จ่ายจริงนะครับ ก็อัปเดตการถอน Sunvest ให้ด้วยทีเดียวเลยนะฮะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีครับ เออ ส่วนการเติมขั้นต่ำรู้สึกเหมือนจะ หนึ่งร้อย บาทนะ ผมเติมไปที่ สาม ดอลลาร์นะฮะ เออ ผมลืมบอกนะครับ ส่วน Sunvest การเติมเงินขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทนะฮะ ถอนขั้นต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ประมาณนี้นะฮะ หากคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีครับ